เส้นทางของเจเรมี เรนเนอร์ ฮอคอายกระดูกเหล็กสู่ซีรีส์คุณภาพ Mayor of Kingstown
พวกมันผิดคำพูดไหม
นายอยากเปิดศึกจริงเหรอ
เราอ่อนข้อไม่ได้ต้องเล่นพวกนั้นให้แตกกระเจิง
อยากปลุกสัตว์ร้ายเลย
MayorofKingstown ซีรีส์อาชญากรรมสุดเข้มข้นจากไทเลอร์ เชอริแดน ผู้สร้าง Yellowstone และ Tulsa King การันตีความเดือดด้วยยอดผู้ชมสูงถึง สองจุดหก ล้านคนในรอบปฐมทัศน์บน ParamountPlus เรื่องราวของเมืองคิงส์ทาวน์รัฐมิชิแกน เป็นเมืองที่ธุรกิจหลักคือการดำเนินงานของเรือนจำ ครอบครัวแมคลัสกี้มีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบในเมือง โดยทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ย ระหว่างแก๊งบนท้องถนน นักโทษ ผู้คุม และตำรวจ โดยสำรวจประเด็นเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติ การคอร์รัปชัน และความรุนแรง โดยคนสำคัญของครอบครัวแมคลัสกี้นั้นประกอบไปด้วยไมเคิล ไมค์ แมคลัสกี้ รับบทโดยเจเรมี เรนเนอร์ ตัวเอกของเรื่องที่เป็นนายกแห่งคิงส์ทาวน์รับหน้าที่ดูแลความสัมพันธ์ระหว่างทุกฝ่ายในเมือง ทั้งแก๊งอาชญากรรม ผู้คุม ตำรวจและนักโทษ หลังจากมีการเสียชีวิตของพี่ชายมิช เขาต้องมารับหน้าที่ดังกล่าวแทน มิช แมคลัสกี้ รับบทโดยไคค์ แชนเลอร์พี่ชายคนโตของครอบครัว และเป็นนายกแห่งคิงส์ทาวน์คนก่อนหน้าไมค์ เป็นผู้เชื่อมต่ออำนาจในเมืองก่อนจะถูกสังหารในช่วงของต้นเรื่องทำให้ไมค์ต้องสืบทอดบทบาทของเขา คาย แมคลัสกี้ รับบทโดยเทเลอร์ แฮนลีย์น้องชายคนเล็กของครอบครัว เป็นตำรวจในรัฐมิชิแกน และต้องรับมือกับสถานการณ์รุนแรงในเมือง แม้จะมีอุดมการณ์แตกต่างจากพี่ชาย แต่ก็ยังคงเกี่ยวข้องกับกิจกรรมของครอบครัว มาเรียม แมคลัสกี้ รับบทโดยไดแอน ไวท์ แม่ของพี่น้องแมคลัสกี้ และเป็นอาจารย์ที่สอนในเรือนจำหญิง และไม่เห็นด้วยกับวิถีชีวิตของลูกชายที่พัวพันกับโลกอาชญากร โดยตัวละครแม็กแมคลัสกี้ที่รับบทโดยเจเรมี เรนเนอร์ เป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยความท้าทายทั้งด้านอารมณ์ ร่างกายและศีลธรรม เนื่องจากเขาต้องรับบทบาทเป็นผู้ไกล่เกลี่ย ระหว่างอาชญากร นักโทษ ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ในเรือนจำ ในเมืองที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและการคอร์รัปชันซึ่งบทดังกล่าวถือว่าเป็นบทที่ท้าทายมากๆสำหรับเจเรมี เรนเนอร์ในฐานะนักแสดง เพราะบทของไมค์ แมคลัสกี้ทั้งต้องจัดการกับความรุนแรงและความขัดแย้งตลอดเวลา ไม่เป็นคนกลางระหว่างแก๊งมาเฟีย แก๊งอาชญากรรมในเรือนจำและตำรวจ เขาต้องไกล่เกลี่ยสถานการณ์ที่สามารถปะทุเป็นสงครามได้ทุกเมื่อ ซึ่งหมายความว่าเขาต้องเจรจาต่อรองตลอดเวลา ตัวละครไมค์อยู่บนพื้นที่สีเทาของศีลธรรมแม้จะดูเหมือนว่าไมค์กำลังช่วยเหลือคนในเมืองแต่หลายครั้งเขาก็ต้องตัดสินใจทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องที่เลวร้ายกว่าโดยจะต้องเลือกว่าจะทำสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือทำสิ่งที่เป็นทางออกที่จำเป็น ความกดดันจากอดีตและครอบครัว หลังจากพี่ชายของเขาถูกสังหาร ไมค์ต้องก้าวขึ้นมารับบทผู้นำของครอบครัวและเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ มาเรียมแมคลัสกี้ก็ตึงเครียด เพราะเธอไม่เห็นด้วยกับงานของเขา ภาวะโดดเดี่ยวและความสูญเสีย ไมค์ไม่สามารถไว้ใจใครได้อย่างแท้จริง เพราะแม้แต่ตำรวจหรือผู้คุมในเรือนจำก็ยังทุจริต เขาต้องสูญเสียเพื่อน คนรักและพี่ชาย ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีสภาวะจิตใจที่ตึงเครียดและหดหู่ ต้องรักษาอำนาจและควบคุมสถานการณ์ เมืองคิงส์ทาวน์เต็มไปด้วยอิทธิพลจากแก๊งอาชญากรรมและความรุนแรง ทำให้ไมค์ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสมดุลระหว่างอำนาจ แม้จะต้องใช้วิธีที่โหดร้ายหรือผิดกฎหมายก็ตาม
พี่ไม่ได้รับงานนี้ด้วยเหตุผลเดียว ฉันแค่ต้องสะสางปัญหา มากมายหลายอย่าง ทางเดียวที่ทำให้งานราบรื่น ก็คือทุกคนต้องเชื่อใจเรา
ความท้าทายในแง่การแสดงของเจเรมี เรนเนอร์ บทดังกล่าว เจ้าตัวต้องแสดงให้เห็นถึงน้ำหนักของความกดดัน ตัวละครไมค์เป็นตัวละครที่ต้องแบกรับภาระของเมือง ซึ่งเจเรมี เรนเนอร์ ต้องใช้การแสดงที่เข้มข้น เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ของคนที่อยู่ภายใต้ความเครียดตลอดเวลา ประกอบกับฉากแอคชั่นและความรุนแรง โดยตัวละครนี้ต้องเผชิญกับการต่อสู้ การถูกลอบทำร้าย และสถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ต้องใช้พละกำลังและทุ่มเทความสามารถทางด้านร่างกายไปอย่างสูงไปจนถึงการพัฒนาเรื่องของอารมณ์ ไมค์เป็นตัวละครที่สลับซับซ้อน มีความโกรธ ความหดหู่ และความรักที่ต้องถ่ายทอดออกมา โดยเขาไม่สามารถสื่อสารแบบตรงไปตรงมาได้ องค์ประกอบเหล่านี้ถือว่าเป็นงานที่หินไม่ใช่เล่นสำหรับนักแสดง แต่ด้วยตลอดเส้นทางการแสดงของเจเรมี เรนเนอร์ ทำให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เขาสามารถแบกเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม และไว้ใจได้จริงๆ
ทำไมคุณเรียกเขาว่านายก
ก็เขาเป็นคนคุมเมืองนี้
แล้วนายกตัวจริงจะคิดยังไง
นายกตัวจริงก็รู้ดี
ก่อนจะเป็นซูเปอร์สตาร์และประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ เจเรมี เรนเนอร์ ต้องผ่านเส้นทางที่พิสูจน์ความสามารถในฐานะนักแสดงอย่างหนัก โดยเจ้าตัวเริ่มต้นจากบทบาทเล็กๆ ก่อนจะสร้างชื่อจากภาพยนตร์เรื่อง ดาเมอร์ ในปี สองพันสอง ภาพยนตร์ชีวประวัติของฆาตกรต่อเนื่อง บทบาทที่ทำให้เขาได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายจากนักวิจารณ์ จนมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเขาก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Hurt Locker ในปี สองพันแปด ภาพยนตร์สงครามที่ได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และส่งให้เขาเข้าชิงรางวัลสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรก และนี่คือการแสดงที่ทำให้เขากลายเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการ หลังจาก The Hurt Locker ประสบความสำเร็จ เจเรมี เรนเนอร์ ก็ได้รับบทเด่นใน The Town ในปี สองพันสิบ ภาพยนตร์อาชญากรรมที่แสดงนำโดยเบน เอฟเฟล็ก ที่เจเรมี เรนเนอร์ รับบทเป็นเจมส์ โจรปล้นธนาคารสุดอันตรายที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและไร้ความปราณี โดยการแสดงใน The Town ทำให้เจเรมี เรนเนอร์ มีโอกาสถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์อีกครั้งในฐานะนักแสดงสมทบชาย ต่อมาใน Mission Impossible Ghost Protocol ปี สองพันสิบเอ็ด กับการรับบทเป็นวิลเลียมแบรนด์เจ้าหน้าที่ ไอ เอ็ม เอฟ และงานครั้งนี้เองที่ทำให้แฟนๆหลายคนมองว่าเคมีระหว่างเจเรมี เรนเนอร์กับทอมครูซช่างเข้ากันได้ดิบดีเหลือเกิน จนถึงขนาดมีการเชียร์ให้เจเรมี เรนเนอร์เป็นตัวแทนคนใหม่ของแฟรนไชส์ Mission Impossible และหนึ่งในบทที่สำคัญที่สุดของเจเรมี เรนเนอร์ บทที่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่บทเล็กๆ ในจักรวาลภาพยนตร์อันยิ่งใหญ่ แต่บทฮอคอายของเขาใน The Avengers ปี สองพันสิบสอง กับการรับบทเป็นหนึ่งในสมาชิกทีม Avengers ที่ไม่ได้มีพลังพิเศษเหมือนเพื่อนสมาชิกคนอื่นๆ แต่บทฮอคอายของเจเรมี เรนเนอร์กลับเป็นหนึ่งในบทบาทที่โดดเด่นมากๆใน Marvel Cinematic Universe และหลังจากนั้นเขาก็มีผลงานอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงภาพยนตร์อาชญากรรมระทึกขวัญอย่าง Wind River ที่ทำให้เจเรมี เรนเนอร์ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับผู้กำกับและมือเขียนบทฝีมือดีอย่างเทเลอร์ เชอริแดน ในเวลาต่อมาเทเลอร์ เชอริแดนก็ชวนเจเรมี เรนเนอร์มารับบทเป็นไมค์ แมคลัสกี้ในซีรีส์ Mayor of Kingstown และสร้างปรากฏการณ์ซีรีส์ที่มียอดผู้ชมสูงถึง สองจุดหก ล้านวิวในรอบปฐมทัศน์ซึ่งความสำเร็จที่ว่าก็ส่งให้ Mayor of Kingstown มีการสร้างภาคต่อออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยตามแผน Mayor of Kingstown ซีซั่นสอง วางแผนจะปล่อยออกมาในช่วงกลางเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม แต่ ก่อนที่ Mayor of Kingstown ซีซั่นสอง จะถูกปล่อยออกมาเพียงไม่กี่สัปดาห์ วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม เจเรมี เรนเนอร์ ก็ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจากรถไถหิมะ ส่งผลให้เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บ และตรวจพบว่าจากอุบัติเหตุดังกล่าวทำให้เจเรมี เรนเนอร์ กระดูกหักมากถึง สามสิบ แห่ง ทันทีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เจเรมี เรนเนอร์ ถูกนำส่งโรงพยาบาลโดยเฮลิคอปเตอร์ทันที และเขาเข้ารับการผ่าตัดหลายต่อหลายครั้ง รวมถึงการเข้ากระบวนการการกายภาพบำบัดอย่างเข้มข้นเพื่อฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งในช่วงระหว่างที่เจเรมี เรนเนอร์กำลังพักฟื้นอยู่ก็มีข่าวออกมาว่า Mayor of Kingstown พร้อมจะเดินหน้าซีซั่นที่ สาม แล้ว โดยซีรีส์ซีซั่นที่ สาม ที่ปล่อยออกมาในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้รับความนิยมเหมือนเช่นเคย จากความสำเร็จที่เกิดขึ้น รวมทั้งเสียงวิจารณ์จากนักวิจารณ์และผู้ชมทั่วโลก ส่งผลให้ Mayor of Kingstown กลายเป็นหนึ่งในซีรีส์อาชญากรรมที่ทั้งจริงจังและเข้มข้น นำเสนอเกมอำนาจและความรุนแรงในโลกที่ไร้กฎเกณฑ์ ด้วยบทที่เฉียบคมและการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเจเรมี เรนเนอร์ และทีมสร้างที่มากประสบการณ์ ด้วยความชัดเจนของ Mayor of Kingstown ในฐานะซีรีส์อาชญากรรม ที่นำเสนอเนื้อหาแบบจริงจังและเข้มข้น เต็มไปด้วยเรื่องราวเกมอำนาจและความรุนแรงในโลกที่ไร้กฎเกณฑ์ ส่งผลให้ซีรีส์ Mayor of Kingstown ได้รับเสียงชื่นชมจากทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์ทำให้ตัวซีรีส์ได้คะแนนจาก Rotten Tomatoes สูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และถูกยกให้เป็นหนึ่งในซีรีส์อาชญากรรมที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งทั้ง สาม ซีซั่น จนทำให้ณเวลานี้ Mayor of Kingstown ได้รับการอนุมัติให้สร้างซีซั่นที่ สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นการยืนยันว่าถ้าคุณชอบซีรีส์แอคชั่นอาชญากรรม Mayor of Kingstown คือผลงานที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง โดยวันนี้สามารถรับชม Mayor of Kingstown ทั้งในรูปแบบของซับไตเติลไทยและพากย์ไทยได้ทาง Monomax
มันผิดคำพูดไหม
นายอยากเปิดศึกจริงเหรอ
เราอ่อนข้อไม่ได้ต้องเล่นพวกนั้นให้แตกกระเจิง
อยากปลุกสัตว์ร้ายเลย